ขยับไปดูฟุตซอลไทยแลนด์ลีกกันบ้างค่ะ ห้องเย็นท่าข้ามยังร้อนแรงนะคะ แล้วก็บุกเอาชนะ วายเอฟเอศรีราชาไปถึง 8-0 ค่ะ ในเกมการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกนัดที่ 23 ของฤดูกาล 2025 วายเอฟเอศรีราชาสถานการณ์คือทีมรองบ๊วย เปิดบ้านพบแชมป์เก่า 2 สมัยติดอย่างห้องเย็นท่าข้ามโจทย์การแข่งขันแน่นอน วายเอฟเอศรีราชาอยากจะชนะเพื่อลุ้นหนีการตกชั้น แต่ทีมเยือนอย่างห้องเย็นท่าข้าม อยากจะลดช่องว่างในการตามจ่าฝูงการท่าเรือให้เหลือ 4 แต้มเท่าเดิมค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าเริ่มเกมมาเปิดเกมบุกครองเกมซะเป็นส่วนใหญ่จบพีเรียดแรกบุกมานำ วายเอฟเอศรีราชา 2-0 จากชวาลาศรีอาวุธและพีรพัฒน์แก้ววิไลพีเรียดที่ 2 ห้องเย็นท่าข้ามรัวยิงเพิ่มอีก 6 ประตูจากสราวุธพลาพฤกษ์ค่ะฟราบิซิโอ ชวาลาศรีอาวุธนะคะเพิ่มประตูที่ 2 ให้กับตัวเองค่ะสิกสกะพรามอนงแล้วก็บิลลี่แข้งบราซิเลียนทำไปอีก 2 ประตูนั่นจึงทำให้ห้องเย็นท่าข้ามบุกมาเอาชนะ วายเอฟเอศรีราชา 8-0 56 แต้มจากการลงเล่น 23 นัด และขยับช่องว่างตามการท่าเรือ ASM ทีมจ่าฝูงเอาไว้ได้ กับเส้นทางการแข่งขันที่เหลืออีก 3 นัดสุดท้ายของฤดูกาลส่วน วายเอฟเอศรีราชารั้งรองบ๊วยของลีกเหมือนเดิมนะคะ 23 นัดมี 15 คะแนนค่ะ ไปดูผลการแข่งขันในคู่อื่นๆกันบ้างนะคะ ธรรมศาสตร์แซเลียนค่ะ เปิดบ้านแพ้เกษมบัณฑิต FC ไป 3-4 Black Pearl United ค่ะ ก็แพ้ราชภัฏเพชรบุรีไป 4-6 ส่วน วายเอฟเอศรีราชาแพ้ห้องเย็นท่าข้ามไป 0-8 เจ้าบ้านไม่ชนะเลยค่ะ ใกล้จะได้บทสรุปแล้วนะคะ ตอนนี้ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกเดินทางมาถึง 3 นัดสุดท้าย แต่น่าสนใจตรงที่ช่องว่างระหว่างห้องเย็นท่าข้ามกับการท่าเรือ ASM อันนี้เราก็พูดได้ตรงๆนะ
ครับ
ว่าถ้าเกิดเราจะมองสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์เนี่ยก็ 2 ทีมนี้แหละนะห่างกันอยู่ 4 แต้มกับเกมที่เหลืออยู่ 3 นัด Black Pearl อันดับ 3 ที่ 47 คะแนน ธรรมศาสตร์แซเล่นปีนี้มาดีมากนะคะ ตาม Black Pearl อยู่เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้น ขณะเดียวกันก็ต้องจับตามองราชภัฏเพชรบุรีกับ Blue Wave ชลบุรีเหมือนกันที่ 41 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 7 เกษมบัณฑิต FC ส่วนตารางครึ่งล่างค่ะ Bangkok BTS ค่ะมี 28 คะแนนศรีนครินทร์วิโรจน์ไอมาเน่ 24 คะแนน ราชนาวีนะคะ อันดับ 10 20 คะแนน สุราษฎร์ธานีอันดับ 11 นนทบุรีฟุตซอลคลับอันดับ 12 วายเอฟเอศรีราชาอยู่รองบ๊วย และอันดับสุดท้ายคือ S-Back North กรุงเทพค่ะ